ฉันหลอกใช่ไหมล่ะหลอกตัวเองฉันน่ารักไหมน่ารักไหมไม่หลอกไหมไม่ไม่แข็งแม่งสักทีเดยวใจเย็นๆพี่หยุ่นต้องเแอรก็ดูดิไม่บอกคุน่ารักอ่ะหวานหวานใส่ไหมครับหวานหวานนมตาเมล็อันนั้นเก่ามากเมล็ดก็คุณเก่เก่าอะเก่ามากถ้าหวานขนาดนั้นต้องตัดขาแล้วนะ ไอ้เป็นเพราะเพราะอ่ะเพราะเลยนะเพราะเลยครับมึงเคยฟังเพลงนี้ป่ะเพลงอะไรมองเธอซ้วเธอสวยอ๋อเออของเอ่อเิงโลโซมึงไปอยู่ไหนมาวะเซิงโลโซร้องนี่มองเธอซ้วเธอสวยเราตีไทยอย่างเดียวมันจะมันจะมันดูมันจะไม่เข้าเออแล้วไงตัวปองแลังเป็นไงเต้นเต้นอ่ะเต้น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 เอาไม่ได้เหรอเออปองปล่อย

ฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่มองที่หัวใจเป็นถ้าเธอสวยแจ่มดังจันทรฉันแทบชอบตายหัวใจเต้นหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองไม่มอไร้องอย่อนก็ยวมเนอแปลาแล้วมึงร้องเพลมันหวานเลยลึ่งมึง แต่เอ้ยเอาจับเป็ดออกล,อละะ้องกันแล้วนะเม่เนื้อหูที่แทบจะกรอมใจตายหนมเล็กหนูใหญ่ตามายืมมาอิ่อสมากที่รบเพื่อลงแล้วเมื่อแทบได้ชันแต่ไม่กล้าจะเอ่ยค่ะอยากบอกนะ จะอดกินน้ำตาลแต่พัวลงรถวานอาจถูกน้ำตาลสอาดได้ คนเดียวไงจะให้รู้ว่าเธอรักพี่ไ,ไม่เจอกันนานนะไม่ได้เกี่ยวกันนานไม่เงยบ้างยังเหมือนเดิมห<อ>ลอกลองพกเหมือนเดิมขี้ลืมเหมือนเดิมเธอเป็นใครไม่เคยจำอะไรเลยเป็นคนสำคัญในแผ่นดินฉันเป็นพระราชธิดาแห่งแผ่นดินนี้จ้ะขอเดีะย้าฝ่ายหญิงจกล้าบอกฉันให้นำว่าผาเมือง ศึกสงครามในครั้งนี้กระหม่มช้น,นงรับคำสั่งแต่เอาว่าเมืองของฝ่ายหญิงไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการพระอง,องคงท่านเลยสั่งให้กล้าหม่งช้นยกกองทัพมาได้โปรดอย่าถือโทษกดกล้าหม่มช้นข่าเมืองนะพระเจ้าค่าทุกสิ่งทุกอย่างหญิงอัชรายคนนี้นะเข้าใจดีถ้าหากว่าจะมีสิ่งใดที่หญิงพอจะตอบแทนบ้างบุญคุณข,ของบ้านเมือง ญิงอัชาราคนนี้ก็ยินดีที่จะต้องทำขออิจฉฟ้าหญิงฟ้าหญิงไม่ต้องตอบแทนใดๆนั้งสิสุดสงครามในครั้งนี้สองแผ่นดินจะต้องจบลงขอเพียงว่าความรักของเราทั้งสองคนในครั้งนี้กล้าของฉันะพาฟ้าหญิงกับสู่แผ่นดินพิศดารได้ไหมพระเจ้าข้าถ้าหาว่าเป็นอย่างนั้นหญิงอัชาราเดินทางเขาเ้ามืองเข้าไปในแผ่นดินของท่านสักศีของเรา ให้เราได้อหญิงต้องการสิ่งใดพะเจ้าะถ้าหากวันใดที่เราเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินของท่านแล้วสิ่งที่เราอยากจะได้อย่าเรียกเราว่านางเฉลยจะได้หรือเรากระหม่อมสัญญาพะเจ้ากการปาไปในครั้งนี้ฟ่อหญิงจะไปในนามคนรักของเจ้าของชายหาเมืองจะไม่ไามาีิ่นคำว่าเฉลยเป็นเด็ดขาดสัญญาแล้วนะสัญญาพะเจ้าะ